สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่องโตเกียวกูนะครับวันนี้จะมาเล่นเกม Free Fire โหมด rank 4-4 จัดอันดับนะ โอเค เพื่อไม่การเสียเวลาเราไปเริ่มเล่นกันเลย rank 4-4 จัดอันดับนะ ผมเล่นกากไม่ต้องมาด่า ถึงไม่มีคนดูฉันก็จะลง คำเตือนคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบก็ขอโทษ เนื่องจากมันหลุดปากไปเองไม่ได้ตั้งใจจะพูดนะ โอเค รอแป๊บ โอเค ตอนนี้ ก็มาละ โอเคมา ถ้าผมเล่นกากหรืออะไรก็ขอโทษนะ ไม่ต้องมาด่า ผมเล่นไม่ค่อยเก่งหรอก โอ้ยแย่แล้ว ทัก ลืมปิดการแจ้งเตือน ฮัลโหล ซ้ำครับทุกคน มันล้มเราก็ต้องซ้ำ อุ๊ยอุ๊ยซ้ำก่อน ซ้ำก่อน โอเค อุ๊ย ข้างบน เอาเพื่อนล้มทุกคน โอเค กำลังไปชุบเพื่อนรอแป๊บ โอ้ชุบไม่ได้อะทุกคน เพราะว่าถ้าเราไปชุบเราอาจมีสิทธิ์ตาย ระวังเนี่ยจะเพื่อน พันยาก่อน ผมอาจจะเล่นไม่เก่งเนาะ นานๆทีลงคลิปขี้เกียจลง ลงไปก็ไม่มีคนมาดู ไม่อยากจะลงเท่าไหร่ อุ๊ย ชิปกับเดลมีสองพี่อุ๊ยชนะแล้ว บูย่า รอบนี้ผมจะเล่นเป็นซองควงนะ แล้วก็ซื้อไอบอลมา ว้าว โอเค ผมไม่อยากจะกดออกเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาทำการลงแรงโหมดทั่วไปกับเพื่อนแค่นั้นนะ โอเค เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ตอนนี้ผมก็จะมาฝั่งนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะ อุ๊ย โดนหัว มี Desert อ่ะ ผมไม่เล่นหรอก ปั๊มยาแข่งกับวงเหรอ เฮ้ย ข้างหน้า อุ้ย เจ็บ โดนหัว โอ้ย จะตายไหมเนี่ย วางไอวอลก่อน โอเค พันยา อุ้ย ดอกเอ้ย อุ้ย ขอโทษนะคะ เมื่อกี้มีคำหยาบหลุด ขอโทษจริงๆ ไม่ตั้งใจจะพูด เราซื้อ XM8 ดีกว่า ไม่ซื้ออะไรละกัน ซื้อเกราะ ไอวอล โอเค หมดพอดี ตัง ว้าว I am very much สำหรับใครที่เพิ่งมาใหม่ก็ไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ <sighs> เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เวลาพูดเนี่ย ไม่ค่อยอยากพูดเยอะ โอเคทุกคน รอบนี้ รู้สึกว่าแพทนี้ยังไม่เจอโปรเลยนะ ว่าใครเจอแล้วก็คอมเมนต์ด้วยล่ะ คิคิ โอ้ my god โอ้ fuck เพื่อน ไม่ ไม่เพื่อน ไม่ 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 อันแน่ คิดว่าฉันไม่เห็นเหรอยะ โอเค เฮ้ย มันอยู่ข้างใน แตกไป อุ๊ย ดอกไม่ล้ม ว้าย ตก เอา เฮ้ย อุ๊ย ดอก โอ้ เกิน อย่าซ้ำ อย่าซ้ำ ฉันขอร้อง อย่าซ้ำ อย่าซ้ำฉัน เพื่อน เอาให้ได้ มาดูกันนะครับว่ารอบนี้เพื่อนเราจะชนะหรือเปล่า ดู 1-1 จ้า เอาว่ะเพื่อน กดไลค์ให้หนึ่งดอก เอ้ย เพื่อนไม่ลงไปนาตายอ่ะ เพื่อน โอ้ เกิน ว้าว very much อ่ะ อีดอกเต้น เกมนี้ก็จะมาเล่นเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ 5 นาทีแล้วสิ คลิปเหมือนจะยาวแฮะ ขอตัดคลิปเลยละกันเนาะ เดี๋ยวคลิปมันยาว โอเค มาแล้ว ว้าว เอ้ย Amazing แอร์แด นกตาย ไม่ใช่ ลูกกระสุนหมดมันเปลืองวะ ไอ้ดอกระเบิดค่ะ โอเคหลบ ว้าไม่ยิง ฉันไปยิงอะไรของฉันมาโอเคทุกคนนะ รู้สึกเหมือนรอบนี้เราจะแพ้โอ้เฮ้ยเกินไปป่ะ เกินไปป่ะเกินไปไหมอ่ะอะไรอ่ะ โอ้ อะไรอ่ะคือเราโค่นมันได้แค่เกมแรกตอนนี้มันเสมอกันแล้วทุกคน เราจะให้มันเสมอกันไม่ได้ทุกคนเราต้องฆ่ามัน ไป โอ้ยทุกคน มันเสี่ยงมากเลยนะการที่วิ่งมาฝั่งเนี้ย ตึ๊บตึ๊บล้มหนึ่งซ้ำก่อนซ้ำ ฉันต้องการซ้ำด่วนเร็ว ไอ้โปบอนี่เพื่อนนี่ ว้ายอยากยิง โอเคเพื่อนมาแล้วยิงเพื่อนยิง โอ้เพื่อนทำไมไม่เล็งหัว เอ้ยเจ็บนะ เจาะไอ้วอลไปเพื่อน เพื่อนให้ได้มันอยู่ไหนไอ้วอลมีระเบิดไหม เอ้ยเจ็บเจ็บ สวยล้มทุกคน ซ้ำสวยเพื่อน รอบนี้ชนะไฟทุกคนไก่ไปเลยอย่างนั้นแหละมาต่อ เหมือนเดิมผมจะใช้ปืนนี้ละกันแล้วก็เป็น เกาะสามหมวก ไอวอลได้มาแค่ลูกเดียวโอเค ตังหมดโอ้จะครบ10 นาทีแล้วนี่โอ้เกิน คลิปนี้มันจะยาวมากเอาเป็นว่า ถ้าผมตายผมจะตัดคลิปผมจะหยุดอัดต่อเลยนะ เดี๋ยวคลิปมันยาวทุกคน ยาวจริง เอานะมา ผมจะตั้งใจเล่นแล้ว ผมต้องตายสิ ขอตัดละกันนะ โอเคทุกคนไม่เพื่อน ไม่จริง มันฆ่าเพื่อนเราทุกคน ถึงตอนนี้ผมจะอ้อมมาได้แล้วก็เหอะ ผมยังไม่สามารถทำอะไรได้ ทุกคน คือมันจะไม่จริงถูกไหม เอ้ยมันอยู่ข้างบน ถ้ามันไม่ลงมาก็ตายอ่ะ ตัดคลิปเลยนะโอ้จบแล้วฉันไม่มีปืนไกล อ่ะเอ้ยจริง อีดอกระเบิดเอ้า เอ้ย เอ้ย โป เอ้ย เอ้ย โปทะลุ อ้าว ขอตัดคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ผมขอไปปราบโปก่อนนะ